ตอนนี้ผมกับ เจษกำลังจะเข้าไปที่ ในปราสาท เนี่ยเขาเป็นคนติดต่อให้เนี่ย
ครับเป็นน้องชายครับ
อ๋อน้องชายล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไป
คนชื่ออะไร
ลุงกะ เย่ เขาต้องการให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นแบบสะดวกสบายนะครับก็ทำเป็นขั้นบันไดแล้วอีกอย่างก็ จะลดแรง เสียดทาน สึกก่อนนะครับน้อยลง นอกจากจะชาวต่างชาติแล้วยังมีชาวกัมพูเชียนะครับ ที่เขามาดูความยิ่งใหญ่ ที่บรรพบุรุษเขาได้สร้างไว้
นี่นะครับคือทางทิศเหนือถึงทิศใต้นะครับยาวประมาณ80 เมตรครับคือผนังนี้นะครับคือแกะสลักเรื่องรามเกียรติ์นะครับเป็นเรื่องที่สุดท้ายนะครับใน กองทัพของพระรามนะครับจะยกกองทัพลิงไปสู่กับ พุทธกันนะครับ
ดูการแกะสลักอลังการแห่งนี้นะครับ แต่ละภาพนะครับจะไม่เหมือนกัน แตกต่างกันทั้งหมด นี่ก็คือตอนหนึ่งของรามเกียรติ์นะครับซึ่ง ไทยลาว และก็เขมร จะนับถือและก็จะมีนิทานเรื่อง รามเกียรติ์นั้น อยู่เหมือนกัน เราจะสังเกตนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรี ภาษาร้องการไล่ลำมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน
락시마나 옆에 이러고 있을 거예요. 얘는 아니지. 얘는 얘 동생한테 얼굴이 잘생겨서 반해서 있게 됐어요. 근데 더 환장할 일이 뭐냐면 얘가 말합니다. 우리 오빠의 약점은 여기니 여기를 활을 쏴라.
ดูนะครับการแกะสลักครับหลายเรื่องมากครับเกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้านะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง อวตารของพระวิษณุครับเพราะว่าปราสาทนี้ อุทิศ สร้างให้พระวิษณุเป็นผู้ใหญ่ครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับคือเกี่ยวกับแต่เรื่องพระวิษณุครับดูนะครับมีเรื่อง พาลีสุครีพครับ แล้วก็เรื่อง นี่นะครับ พระคริสนะเป็นอวตารของพระวิษณุ หลายเรื่องครับดูนะครับ มีเรื่องการปูนเกษียณสมุทรแล้วครับดูภาพตรงนี้นะครับสมบูรณ์แล้วก็สวยงามดีครับ อันนี้ครับเรื่องนี้คือการเกษราเรื่องทศกัณฐ์นะครับ ตอนนั้นทศกัณฐ์นี้มันอยู่ แบบวัยรุ่นนะครับอายุประมาณ20 ปี
ครับ
มันจะชอบสาวสวยๆครับที่ไหนครับให้จะมีสาวสวยๆทศกัณฐ์นี่ครับมันจะเยงแล้วก็เอามาทำเป็นเฟนมันทั้งหมด เลยก็วันนั้นได้ รู้ข่าวว่าอยู่ที่ยอดเขาไกรลาสนะครับอยู่เห็นไหมครับนี่มีต้นไม้นะครับคือเป็นภูเขาไกรลาสนะครับ นู่นครับยอดเขาไกรลาสเป็นที่ประทับของพระศิวะนะครับ เลยก็ได้ยินเสียงว่ายอดเขาไกรลาสนี่จะมีสาวสวยเหลือเกิน ชื่อว่าอูมา
อืม
แต่เขาบอกว่าอูมานี่เขามีแฟนแล้วแฟนเขาคือพระศิวะ
อืม
เลยก็ทศกัณฐ์นี่มัน ไม่สนใจอะไรทั้งหมดครับให้แต่สาวสวยมันคิดว่าในโลกนี้ไม่มีใครจะแย่งอำนาจมันได้มันจะเก่งกว่า
ทุกคน
ทุกเขาทุกคนทั้งหมดครับ เลยก็ เวลามันบินมาถึงที่ ยอดเขาไกรลาสแล้วมันก็ขี้เกียจขึ้นยอดเขาไกรลาสเลยก็มันก็ยกเขาไกรลาสขึ้นครับเห็นไหมครับ มันก็ยกเขาไกรลาสขึ้น ทำให้ยอดเขาไกรลาสนี่มันคลืนครับแล้วก็ทำให้อุมานะครับอยู่ข้างบนนะครับตกมาแล้วก็ตัวไอ้นี่รองรับข้างหลัง เลยก็พอดีครับพาศิวะเลยครับก็ตกใจมองมาข้างหลังคิดว่าแผ่นดินนี่ว่าว่ายครับเลยก็เอา ข้าแหละครับยอด เยียบยอดเขาไกรลาสให้มันสุดมาเห็นไหมครับ
ครับ
ทำให้ทศกัณฐ์นี่มันจะหุบเขา
ครับครับ
แล้วก็ ติดอยู่ภูเขาไกรลาสนะครับเป็นพันปีครับ เลยก็ทุกวันทุกคืนนะครับทศกัณฐ์นะครับ อันนี้มันฉลาดครับมันลองได้3 ภาษา
อืม
คือภาษาศูนย์ แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยครับ
โอเค
แล้วก็ทุกวันทุกคืนนะครับมันจะร้องเพลงเฝ้ารออุมานะครับมาช่วยดูแลมันทุกวันทุกคืนครับ ท่านทราบไหมครับเพลงฝรั่งนะครับเพลงอังกฤษนี่มันจะร้องเพลงอะไร
เอาเฉลยเลย
I don't like to sleep alone I want you tonight นี่นะครับ
เอาเพลงไทย
เพลงไทยนะครับมันจะร้องเพลงว่า หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ ข่าวว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญเพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ขอแค่นี้ครับ
นี่ครับ
เลขเดียวครับ
เสกในยุคนี้นะต้องบอกว่าเสกต้องประพฤติตัวเป็นคนดี เพราะว่าเสก เข้าไปที่บำบัดยาเสพติด เสกครับพี่จะบอกนะครับพี่มาที่เขมร ในมหาปราสาทที่ยิ่งใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลก บ้านเสกอยู่ บ้านเสกอยู่ที่นครราชสีมา เสกก็มีปราสาท ที่นี่รู้ไหมว่าทศกัณฐ์ เขา ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นคลายเครียดเขาบอกว่า อยู่ที่นี่เขาจะร้องเพลงอยู่3ภาษา
ภาษาศูนย์แล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยครับภาษาอังกฤษคือ I don't like to sleep alone แล้วก็เพลงไทยนี่ครับคือใจสั่งมาครับ
โอเค
ภาษาศูนย์ครับภา
ภาษาศูนย์ร้องไง
ษาศูนย์ก็ผมร้องไม่เป็นครับเพราะว่าผมไม่เป็นภาษาศูนย์
โอเค โอเค
แต่ถ้าผม
ตอนนี้เจกำลังจะเล่าเรื่องของ ประวัติของกัมพูชา
พระเจ้า ก็เกศละเรื่องนี้นะครับเป็นเกศละเป็นเรื่องจริงคือในการเรื่องการทำสงครามนะครับระหว่างกองทัพเขมรไปสู่กับประเทศไดโคเวียตครับเมื่อก่อนเรียกว่า ไดโคเวียตแต่ปัจจุบันเรียกว่าประเทศเวียดนามครับอันนี้นะครับนี่คือการยกกองทัพของพระเจ้าสุริยรามันที่2ไปสู่กับประเทศไดเวียดครับปัจจุบันเรียกว่าประเทศเวียดนามนะครับ
여기가 이 앞에 다 놓고 세운 사람 들이 죽 어도 좋 은 총 알받이
นี่คือกองทัพนำหน้าครับ
내가 이
คือกองทัพ
사람들 다 지배를
ทหารไทยนะครับ
그러니까 미개 민족이 라고 머리 따고 치마 입고 이런 식으로 표현했어요.
เมื่อก่อนเรียกว่า สยาม
근데
ตกครับนี่นะครับแม่ทัพนะครับ
일사불 란 한 데 안 부러져 병사들 얘 네들 은 남의 나라 전쟁이니 까 신경 안 쓰는
แล้วก็ชื่อมีการเกะสลักชื่อด้วยครับแล้วก็นี่ครับคือทหารม้านำหน้าของพระเจ้าสุริยรามันที่
서 로 희덕 거리고 장난 치 고 여 기 싸우고 난리입 니 다.
2 ไปสู่กับประเทศเวียดนามครับดูนะครับ
장난치는 거야.
สังเกตดูนะครับเพดานทุกเพดานที่ล้อมรอบผนังที่ล้อมรอบปราสาทเนี่ยครับทั้ง3ชั้นนี่ครับสมัยก่อนนะครับเพดานคือสร้างแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับสร้างด้วยไม้นะครับก็มีการแกะสลักครับแบบดอกบัวแบบนี้นะครับแต่ในรัชสมัยของประเทศกัมพูชานี่มันอยู่ใต้อำนาจของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสนี้มันจะเกะไปหมดครับ ไปเกะไปเมืองฝรั่งเศสหมด เลยก็ไม่มีเหลืออะไรเลยครับแต่ตอนนี้เขาจะทำให้ดูนะครับทำเป็นที่ระลึกนะครับในสมัยก่อนกษัตริย์สมัยก่อนที่ก่อสร้างมามันจะมีพีด้านนะครับแบบนี้นะครับเกะสลักทำด้วยไม้แบบนี้นะครับ